สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา รีวิวหรือพูดง่ายๆคือเล่า ความรู้สึกหลังการใช้งานของเจ้า S21 Ultra 5G นะครับ สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G นะครับเครื่องนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ใช้มาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับก็ ตัวกล่องข้างในกล่องมีอะไรบ้างก็หลายๆคนก็น่าจะพอรู้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยที่ผมได้เนี่ยเป็นล็อตเดือน 3 นะครับวันที่ 22 เดือน 3 ปี 2021 นะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวการใช้งานนู่นนี่นั่นของเจ้า S21 Ultra 5G เครื่องนี้นะครับ สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G นะครับเครื่องนี้นะครับก็ลักษณะการจับนะครับก็ถือได้ถนัดมือนะครับปุ่มด้านข้างพวกนี้นะครับก็จะมีปุ่มบวกลดเสียงปุ่มเปิดปิดเครื่องกล้องจะมีโมดูลประมาณนี้นะครับข้างล่างก็จะหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะลำโพงอะไรเงี้ยมีช่องเสียบซิม แล้วก็ไมค์นะครับก็สำหรับการจับถือว่าถนัดนะครับถือว่าจับถนัดมือแล้วก็ เรื่องน้ำหนักของตัวเจ้า S21 Ultra 5G เนี่ยก็ถ้าใครไม่เคยถือมือถือที่ มีน้ำหนักเยอะก็จับเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันหนักจังเลยนะครับก็สำหรับมือถือเรือธงสเปคจัดเต็ม ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับ ตัวเจ้า S21 Ultra 5G เนี่ยครับก็จะมีฟิล์มติดมาให้จากตัวโรงงานเลยนะครับก็แกะกล่องออกมาก็จะมีฟิล์ม ข้างหน้า1ชั้นฟิล์มข้างหลัง1ชั้นฟิล์มรอบข้างแล้ว ก็จะมีฟิล์มตัวนี้นะครับฟิล์มที่จะมีการเจาะรูบริเวณตรงกล้องด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นฟิล์มที่ติดบริเวณแผงหลังแล้วก็โมดูลกล้องนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับสำหรับการใช้งานก็จะพูดถึงเรื่องหน้าจอนะครับจอเนี่ย หน้าจอ 120 เฮิรตซ์ นะครับสำหรับหน้าจอ 120 เฮิรตซ์ WQHD ก็จะมีความสว่างแล้วก็ความลื่นไหลนะครับของตัว เวลาเราไถๆนะครับ ก็จะมีความลื่นไหลที่แบบโหลื่นไหลดีมากนะครับลื่นไหลดีมากตัวนี้ค่อนข้างชอบเลยนะครับกับความละเอียดนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่า ดีมากสมกับเป็นตัว ท็อปนะครับสมกับเป็นตัวท็อปของเจ้า ตระกูล S นะครับ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ เจ้าแบตเตอรี่ของ เจ้า S21 Ultra เนี่ยนะครับ ก็ แรกๆหลังการใช้งานนะครับ จากการใช้งานเนี่ย จะ มีเวลาเรียนรู้ของ AI เนี่ยประมาณ 3 วัน 5 วันหรือ 7 วันก็แล้วแต่เครื่องนั้นนะครับ สำหรับการใช้งานเริ่มแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบตเตอรี่มันไหลจังเลย แบตหมดเร็วทำไมมันไม่อึด นั่นก็เพราะว่าเจ้าแบตเตอรี่ของ เจ้า S21 Ultra เนี่ยมัน มีการเรียนรู้เจ้า AI เนี่ย มันมีการเรียนรู้การใช้งานช่วงเปิดการใช้งานแรกๆ ใส่ไปเลยครับ ใช้งานไปเต็มที่ไปเลย เราใช้ยังไงใช้ไปอย่างนั้นนะครับ หมดไวก็ชาร์จใหม่ หมดไวก็ชาร์จใหม่จน เจ้า AI ของเครื่องเนี่ยก็จะปรับ สมดุลปรับการใช้งาน หลังจากประมาณ 3 วัน 5 วันหรือ 7 วันอันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับสำหรับเครื่องผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3 วันก็ แบตก็จะทนขึ้นนะครับ แบตเริ่มแรกที่การใช้งานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5 หรือ 6 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ 5 หรือ 6 ชั่วโมงหลังจากนั้นหลังจากที่ AI มันเรียนรู้การใช้งานเสร็จแล้วนะครับ patch แรกกับการอัปเดตครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณ15 หรือ 16 ชั่วโมงนะครับสำหรับการอัปเดตเดือนแรกของผมเนี่ยอันนี้ผมซื้อประมาณเดือน 5 นะครับพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 15-16 ชั่วโมง patch อัปเดตเดือนต่อมากรกฎาจะมีการอัปเดต 2 ครั้ง ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือน ก็อึดขึ้นนะครับ ก็จะอึดขึ้นอยู่ราวๆ18 หรือ 19 ชั่วโมง ก็จะอึดขึ้นมาประมาณ 3 หรือ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยผมใช้มาประมาณเดือนที่ 3 แล้วนะครับ ก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณ 1 วันเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยจะอยู่ราวๆ 1 วันแล้วนะครับ อันนี้คือแบตเนี่ยผมเหลือ 38% ก็จะสามารถใช้งานได้อีก 9 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะมี กราฟนะครับให้เรียนรู้ว่าโอเคหลักการใช้งานของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ไอ้ที่กราฟลดเนี่ยผมเพิ่งอัดวิดีโอไปนะครับ มันก็เลยลดหวบๆหน่อย ยิ่งเราใช้ กล้องมากเท่าไหร่นะครับ ก็การลดการกินสเปค การกินแบตกินพลังงานมันก็จะลดลงตามไปเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับตัวแบตเนี่ยมันจะมีการประมวลสรุปผลต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ มาให้เราดูว่าโอเค ตัวแบตของเราเนี่ย มีการใช้งานไปในลักษณะไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ 7 วันที่ผ่านมาเป็นยังไง ใช้งานแบบไหนอะไรยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความอึดของแบตเตอรี่ สำหรับการชาร์จนะครับสำหรับการชาร์จการใช้งานของเจ้า S21 Ultra เนี่ยเวลาเราชาร์จเนี่ยสามารถรองรับการชาร์จได้ที่ 25 วัตต์นะครับก็ สำหรับเครื่องนี้นะครับผมยังไม่เคยชาร์จ ด้วยการชาร์จหัวชาร์จ 25 วัตต์นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับก็เวลาชาร์จผมเอาหัวชาร์จที่เป็น 15 วัตต์ของ Tab S6 มาชาร์จนะครับก็ ตัวนั้นเนี่ยจะชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆก็เต็มเหมือนกันแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการชาร์จการใช้งานนะครับ สำหรับเรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับสำหรับเรื่องกล้องถ่ายรูปก็คือผมค่อนข้างที่จะ happy มากนะครับเพราะว่า ผม มาจากยุค Galaxy A7 2017 ด้วยนะครับก็ทิ้งระยะเวลาประมาณ 4 ปีนะครับก็ถ้าเครื่อง A7 มันไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้อง ซื้อเครื่องใหม่นะครับก็ไหนๆก็จะซื้อเครื่องใหม่แล้วก็เอา S21 Ultra นี้เลยนะครับก็ที่เน้นหลักๆผมคือจะเน้นเรื่องกล้องนะครับก็จะซื้อกล้องมาเอาไว้ถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเผื่อได้อัดคลิปอัดอะไรลงทาง YouTube ให้กับคนที่สนใจศึกษาข้อมูลอะไรนู่นนี่นั่นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็จะได้ดูนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยคือ จากผมอยู่ในยุค A7 2017 แล้วมาเจอกล้องโหมดกล้องต่างๆของ เจ้า Galaxy S21 Ultra นี่คือจากรุ่นระดับกลางโดดขึ้นมาแบบท็อปสุดแล้วคือโอ้โหก็ happy มากครับ happy มากๆตัวกล้องก็มี การใช้เลนส์ต่างๆผมชอบตรงนี้ครับชอบ ในเรื่องของเลนส์แล้วก็ระยะการเล่นอะไรต่างๆของเลนส์ก็มันทำให้เราสามารถใช้ถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆได้แบบ หลากหลายมากขึ้นนะครับเราชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ถ่ายได้ตามนั้นนะครับ ต่อมานะครับต่อมานี่คือก็จะมีหลายคนนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะบ่นกันมากนะครับเรื่องความร้อนของเจ้าโทรศัพท์นะครับก็สำหรับ การใช้งานเครื่องนี้ของผมนะครับตัวเครื่องนี้ของผมเนี่ยถามว่าร้อนไหมมันก็มีบ้างนะครับมันก็มีบ้างไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับมันก็จะมีอุ่นๆบ้างมีร้อนบ้างนะครับจะร้อนสุดๆก็คือตอนการใช้ กล้องนะครับก็จะร้อนสุดๆตอนใช้กล้องถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีความร้อน ของ ตัวเครื่องออกมานะครับยิ่งเราใช้ไปนานๆ เปิดกล้องแบบ standby นานๆมันก็จะทำให้เครื่องร้อนมากขึ้น ทำไมเครื่องถึงร้อนนะครับก็เพราะว่า เจ้า ตัว S21 Ultra เนี่ยมันมีกล้องตั้ง4ตัวนะครับจริงๆเนี่ยกล้อง4ตัวนี้คือการ standby รอ มันก็คือการเปิดกล้องทั้ง4ตัวนี่แหละครับเวลาเราจะถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะ ทำให้การสวิตช์กล้องไปได้เร็วขึ้น แต่ข้อเสียก็คือมันจะทำให้การใช้งานของ กล้องเนี่ย ทั้ง 4 ตัวทำให้เกิดความร้อนนะครับ ยิ่ง เจ้า S21 Ultra เนี่ยมันเป็นเครื่องที่กันน้ำกันฝุ่นนะครับ แล้วก็มี CPU ที่แรงนะครับ Exynos 2001 นะครับ แล้วก็ ระบบการประมวลผลที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีความรวดเร็ว มันก็เลยทำให้เจ้าเครื่อง S21 Ultra เนี่ยร้อนได้ง่าย ถามว่า แล้ว มันร้อนนั้นเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ไหม ก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเจ้า S21 Ultra นะครับ ส่วนภาพถ่ายหรือกล้องที่เขาเทสกันนะครับ เรื่องว่าเอ้ยทำไมถ่าย ภาพ วิดีโอถ่ายวิดีโอ แล้วร้อนเนี่ยมันจะต้องถ่ายกี่นาที อันนี้ก็ ถ้าตามกลุ่มนะครับ ถ้าศึกษาตามกลุ่มเนี่ย ถ้าเครื่องเราเนี่ยถ่าย ได้ประมาณถึง 5-6 นาทีของ 4K 60 frame rate นะครับ แล้วเกิดอาการร้อนเครื่องตัดนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องนั้นน่าจะเกิดปัญหานะครับ ก็ที่เห็นว่าเครื่องลักษณะประมาณนี้จะเกิดปัญหาว่าโอเค เครื่องเรามีปัญหาแล้วล่ะว่า มันสามารถถ่ายได้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ข้อกำหนดไหม มันก็ไม่มีข้อกำหนดหรอกนะครับ ว่าเราถ่าย 4K 60 frame rate เนี่ยจะถ่ายได้กี่นาที ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วของเจ้า S21 Ultra เนี่ยส่วนมากนะครับ ประมาณ 20 กว่านาทีขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้ว ก็สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G ถ้าลองดูว่า มันโอเคไหมถ่าย 4K 60 เฟรมสัก 10 กว่านาที 20 กว่านาทีมันโอเคมันผ่านไปได้ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับเครื่องผมเนี่ย ถ่ายประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้นครับ ถ่ายประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ถ่าย Full HD ก็ อันนี้ก็คือลากยาวๆเป็นชั่วโมงไปเลยจนขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจรอ นะครับสำหรับ กล้องที่ใช้นะครับสำหรับการวิดีโอคอลนะครับสำหรับการวิดีโอคอลของเจ้า S21 Ultra เครื่องนี้นะครับ ก็เคยวิดีโอคอลมาเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีการตัดนะครับ ก็ไม่มีการตัด ก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่ว่าร้อนไหมร้อนครับ ร้อน ไม่ว่าจะกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอคอลถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย ก็ร้อนครับ ร้อน ยิ่งถ้าเราใช้เคสที่หุ้ม ตัวเครื่องแบบเต็มที่นะครับ มันก็จะทำให้การระบายอากาศของเครื่องนั้น ไม่ดีเท่า การใช้เครื่องเปล่าๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของการ ถือเครื่องเปล่าๆอย่างนี้ก็คือ เวลาร่วงลงมานี่คือน้ำตาเล็ดนะครับ <laughs> ตกแตกตกอะไรมาเรียบร้อยครับ มีปัญหาร้องไห้ได้นะครับ <laughs> สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G ที่แบบรีวิวคร่าวๆนะครับ รีวิวความรู้สึกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สงสัยอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้มาตอบให้นะครับสำหรับเจ้า S21 Ultra 5G เครื่องนี้ที่ใช้มา ประมาณ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนแล้ว สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G เครื่องนี้ก็ผ่านการอัปเดตมาแล้วประมาณ 4 patch นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเสถียรขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องศึกษากันต่อไป ก็ต้องมีการอัปเดตกันต่อไปของเจ้าเครื่อง S21 Ultra 5G เครื่องนี้นะครับสำหรับ การรีวิว ความรู้สึกหลังการใช้งานของผมประมาณ 2 เดือนกว่าแล้ว ถือว่าผมชอบมากนะครับ สำหรับเจ้า S21 Ultra 5G ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Dislike ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สำหรับ ข้อมูลต่างๆนู่นนี่นั่นต่อไปจะมีอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า S21 Ultra 5G นะครับสำหรับคราวนี้ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ